แต่ดาดาดาแต่ แต่ดาดาดาแต
โอ้ อีกแล้วเหรอเป็นฉากแบบนี้เป็นฉากที่คุ้นเคยกัน
่ เรียกว่ารายการชายไทย
โอ้เราไปตั้งโหวตดีกว่า
ฮะ
ว่าไอ้ช่วงเนี้ยมันควรจะเรียกช่วงอะไรดี
ช่วงชายไทยขี้เกียจแล้วกัน
โอ้ตลกอ่ะมันไม่ได้ขี้เกียจเว้ยคนปกติก็ทำกันหรอกไอ้ของพวกนี้
แนะนำก่อนวันนี้เราจะมาทำเอ่อเขาเรียกว่าราเมนข้อสอบ
เออ อืม
คือแบบประมาณว่าราเมนข้อสอบในไทยเนี่ยก็จะมีร้านอยู่ที่ The Street
มีร้านอยู่ใช่
ความหมายคืออย่างนี้เวลาเราไปเนี่ยมันก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาแต่ผมก็จะติ๊กอ่ะมาติ๊กเหมือนข้อสอบเลยประมาณยี่สิบข้อเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
อืม เราก็ต้องเลือกนู่นนี่นั่นอ่า อืม เอาเส้นแบบไหนจะลวกนานไหมนุ่มไม่นุ่มอะไรก็ว่าไป
อ่าหมูแบบไหนเฮ้ยมันมีนะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยน้ำซุป
เออ
A B C น้ำซุปกระดูกหมูน้ำซุป
จริงๆอย่าเรียกราเมงข้อสอบเลยเรียกราเมง ดี ไอ วาย เถอะ ต้องแบบปรับปรุงแต่งเองทุกอย่างเลยมันใช่อะไรกับที่ร้านเขาบอกว่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะไม่เหมือนเมืองไทยไม่ไม่ใช่สูตรเมืองไทยอันนี้สูตรเดียวกับที่ญี่ปุ่น
ก็คือสาขาที่ญี่ปุ่นก็คือเป็นแบบนี้
ใช่อันนี้เราได้มาจากที่ดองกิครับอันนี้ไบร์ทบอกอยากลองอะไรที่แบบ
ไม่ไม่ความเป็นจริงคือมันถ่ายแค่รูปมาแบบนี้ว่าไปเอาเปล่าราเมงข้อสอบไม่มีอะไรกูเลือกเลย คือถ้ามันมีตัวเลือกแบบเฮ้ยมีหนึ่งสองสามไม่ไม่นี่แม่งมีรูปเดียวเลยราเมงข้อสอบเอาเปล่า คือตอบแค่ว่าเอากับไม่เอาอ่ะไม่มีอะไรให้กูเลือกเลยเนี่ย
บอกให้ก่อนอันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ
อืม
ไปรู้ว่าเท่าไหร่
จำได้ว่าหลายร้อยอยู่
อันนี้อยู่ประมาณห้าร้อยหกสิบบาทประมาณนะแต่ไม่เกินหกร้อยประมาณห้าร้อยหกสิบ
เออจำได้ประมาณนั้น อืม
ห้าร้อยเจ็ดสิบประมาณเนี้ยแต่
มีทั้งหมดกี่ซอง
มีทั้งหมดอ่าห้าซองครับกินแบ่งกินได้ห้าครั้งแต่หนึ่งซองเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันกินได้คนเดียวหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ยังไม่เคยเห็นข้างในยังไงเดี๋ยววันนี้ให้ไปมาเปิดรีวิวให้อ่ะไปฝากหน่อยวันนี้ให้พ่อครัวไปจัดการ
ถ้าเห็นในจอจะเห็นว่ามันมีเตาตั้งรออยู่แล้ว บอกแล้วไงมันไม่ขี้เกียจมันต้องตั้งเตาแล้วรอบนี้ไม่ใช่แค่เอาน้ำร้อนใส่ผลิตโดยเนี่ยฮากาชิมารุจำกัดโรงงานราเมงแห้งประเทศญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ปกแดง
ไม่ใช่ปลวกแดง
<laughs> ก็เลยบอกว่าอันนี้ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ปกแดงก็เลยลองมามาลองกินดูแล้วอีกอย่างหนึ่งรสชาติจะเหมือนที่ญี่ปุ่นไปกิน
อืม เคยกินเหรอ
เคยกินที่ญี่ปุ่น
โอเคมีคนเปรียบเทียบแล้ว
เพราะคนที่กลับจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่ไปกินราเมนข้อสอบแล้วจะซื้ออันเนี้ยกลับมา
อืม
เหมือนบอกล้ำลึกโอ๊ยมันยังไม่ได้ไปฉีก
งั้นพอเหอะกินเลยแล้วกันแกะเลย ถูกที่ป่าวะ
ถูกแล้ว
เออ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะฉีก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 เออนั่นแหละ
เออ เออโอ้โหงานช้างเลย แล้วบอกขี้เกียจไง มาเป็นแบบจริงจังอ่ะ
มีอะไรเนี่ยไปอันนี้เอาทีละอย่างก่อนอันนี้
เอาซองซองมาก่อนมีทั้งหมดกี่ซองห้าซองห้าชุด
ห้าซองอันนี้ก็ห้าชุด
อะไรไม่รู้ออกมาก่อน
แล้วกูอึ้งอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ
ทำไม
เส้นนี่ไง
เออดิอ่ะอันเส้นอย่างก็ได้
เราจะเก็บยังไงเนี่ยต้องต้มทีเดียว
มีไอ้นี่ไหมตัวหนีบ ไอ้ตัวหนีบถุงที่พลาสติกอะ
แต่แต่ โอ้โหอ๋อคือหนึ่งปึกม้วนม้วน
ม้วนหายมันรวมมาหมดเลย
เอาหยุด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 มัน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 บอกมันอ่าไปอย่าพึ่ง
หรือเปล่า ทำไม
มันแบ่งก้อนมาอยู่
อ๋อ
เห็นป่ะมันจะมีคลื่นอยู่หยุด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 เห็นป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันมีอะไรรัดอยู่ข้างในมั้ง รู้แล้วว่ามีห้าก้อนยังจับอยู่ว่ามีอะไรรัดอยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้เหมือนกับเป็นแนะนำสินค้าตัวอื่นเป็นใบโฆษณาแฝง
อ๋อ
อันนี้ก็เครื่องปรุงแล้ว ไม่มีแต่น้ำมันอะเหลวๆห้าซองเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นห้าสองป่ะ
นี่สามในมือสี่แล้วเมื่อกี้เอาไปแล้วห้า
แล้วก็ห้า ก็เท่ากับว่าใช้ห้าชุด
เหมือนน้ำมันเจียวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีผงคล้ายๆผงปรุงรส
มันบอกวิธีป่ะอันนี้ไม่ได้บอกวิธี แล้ววิธีการล่ะ
เอาหน้าอยู่จากเครื่องเคียงที่เขาให้มาแล้วมันน่าจะเหมือนกับหมี่กึกบ้านเราเนี่ยแหละไม่มี
เรามาอ่านข้างหลังก่อน
ไม่มีเครื่องอะไรให้ด้วยวะ
อันนี้ให้ไปอ่านก่อนว่า
โอ้โห
ทำยังไงบ้าง
นี่ไง ห้ามใช้กระทะนะให้ใช้หม้อ
อ่ะโอเคเอาหม้อมา
อ่ะเอาหม้อมา บอกแล้วว่างานนี้แม่งจริงจัง โป๊ะอ่ะหม้อแล้วแล้วไงต่อให้ต้มสองนาทีครึ่ง
อ่า
เออต้มเส้นนะสองนาทีครึ่งเราค่อยใส่เครื่องปรุงในถุงนี้ไอถุงเขียวๆเนี่ย
อ่า
เออแล้วก็คนให้เข้ากันพอคนเสร็จปุ๊บพอสุก
อ่า
ในสองนาทีครึ่งค่อยโรยไอถุงนี้
อ๋อเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็อยู่ที่ไอถุงนี้
นี่ไง ใช่ทำไมมาเขียนสองวะ
สองซอง
สองซองมันก็ไม่ได้ดิเพราะว่ามันมีห้าซองพอดีไง
ก็ใครอยากกินเผ็ดกูไม่กินเผ็ดกูให้มึง
ค่อยๆใส่แล้วกัน
อ่ะบาใส่ลองดู
เออ พอแล้ว
อ่ะโอเค
เพราะเราเติมไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ
เออ
มีปุ่มหม้อไฟด้วยเอาหม้อไฟได้ป่ะทำไม
แป๊บนึงมันต้องเลือกเมนู
ก็มันถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้วนี่เป็นวัตต์ก็คือเลือกเป็นวัตต์ถ้าเหมือนที่บ้านกูอย่างเงี้ยเราก็ปรับวัตต์เอาเต็มแม็กไปเลยสองพันวัตต์นี่แหละ
อ๋อ
เดือดเร็วถ้าเป็นเมนูก็เทียบกับหม้อไฟ
อ๋อเดี๋ยวไปลองถอดอันนี้มาที่เขาเป็นมัดป่ะ กูกลัว
มัดโหมันก็ตื่นตูมบ่นี่นี่นี่เห็นไหม
อ๋อ อ่ะสองมัดจบ
เป็นมัด
หักละอ่ะ
หักแล้วอ่ะวางไว้ก่อนใช้จิตวิญญาณดีกว่าจิตวิญญาณเชฟกระทะหลุด <laughs> ทำอาหารไม่ใช้จิตวิญญาณไม่ความรู้สึกมาทำตามสูตรบางทีไม่อร่อย
เฮ้ย เราวัดไซส์ในเวลาแล้วล่ะ
อย่างก็รอมันเดือดก่อน
มันดูยังไงว่าเดือดวะอันนี้กูจริงๆกูไม่รู้
เหมือนมันกินสุกี้ไงมีเริ่มมีแบบปุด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 ในหม้ออ่ะ
อ่ะ
เออเดือดแค่นั้นแหละ
นี่ไงขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
เออเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้เดือดแล้วนะ
เดือดแล้วร้อน
เชื่อใจยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนก่อนไอ้น้ำมันขึ้นตรงมือพอดีนี่ไงเดือดแล้ว
หนึ่งสองโอ้ โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ใส่เส้นไปบอก
นี่เขาวางงี้แล้วก็ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยอย่างงี้เอออย่างงี้ได้อย่างงี้
อืมยังไง มั่วไปเลย
ไม่ก็นี่ไงก็เห็นว่าเขาจะได้กระจายเอา
รูปมันมีแค่น้ำสีฟ้าในรูปเอง
กี่
มันก็จมไปเหมือนเดิม
อ่าแล้วค่อยๆจม
ปิดละอ่ะสองนาทีครึ่งชัวร์แล้วทีนี้
เสร็จแล้วเราก็สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ
ไอ้ถุงเหลวๆเนี่ย
สองถุงใส่เข้าไปพร้อมกัน
จริงๆอยากจะบอกว่าในกล้องมันไม่ค่อยรู้หรอกตอนนี้ร้อน ไอ้ร้อนมันเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ย
เออมันร้อนจริงว่ะ
ปกติถ่ายที่ห้องเนี้ยพูดแม่งนั่งหนาวแต่คนไม่รู้หรอกว่ามันแอร์มันเย็นแอร์อยู่บนหัว
เออ
แต่วันนี้แม่งร้อน
เอาเฮ้ยฟองฟองฟองหมด เช็ด
นิ่มอย่างวะ
เฮ้ยนิ่มแล้ว
นิ่มแล้ว
รอดป่ะ
รอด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 
เอาเอาผักไหมเดี๋ยวหยิบมาให้
มีผักด้วยเหรอ
เหมือนพวกผักชีโรยหน้า
ไม่เอา กิน original ดิวะ
original เลยเหรอโอเค
เออมาเครื่องปรุงมา
อันนี้ใส่
มึงก็ใส่เลยต้องมือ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 
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอโทษนะครับ
เอออ่ะ มาเทเข้าไปเทไป
โอ้โห
รูดมารูดมา
แล้วนี่ เดี๋ยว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 
เขาบอกให้คนด้วยอ่ะ
คนนี้นี่ซองที่หนึ่งอ่ะ
คนไปก่อน
อ่ะนี่ซองที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว
อืม
มีซองต่อไป อ่ะอีกซองหนึ่งเพราะว่าเราใช้สองชุด น่าจะเข้มข้นกำลังดี
อืม จริงๆเทปวันนี้มานั่งรอที่บ้านโบก่อนถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
อืม นี่เหมือนกับมาปุ๊บได้กินปั๊บ
มา ไม่ปั๊บนะรอชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไปได้ถ่ายเนี่ยแล้วต้องมานั่งต้มอะไรกันอีก
อ่ะกลัวจานขึ้นนะ
ฮะ
เอาจานขึ้นมาเลย
เอออ่ะปิดหม้อได้แล้วมั้งก็คู่มือเขาบอกว่าเทคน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 เสร็จปุ๊บใส่จานเลย
เออใช่ปิดเลยเลยอ่ะ
ไม่กลิ่นดีอ่ะ
กินดีมาก คือไม่ยากเลยนะแค่แบบใส่ใส่เหมือนกับ
ไม่ยากไม่ยาก แค่มันใช้ไมโครเวฟไม่ได้ ต้องต้มน้ำร้อนจริงๆใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเส้นนะเพราะเส้นมันไม่สามารถ
เดี๋ยวเส้นมันไม่สุก
เส้นมันจะไม่นิ่ม
อืมมันน่าจะเป็นเส้นแบบราเมงจริงๆอ่ะ
เรากินจากหม้อเลยไหม
เออว่ะ
<laughs> เพราะว่าเราไม่ได้
เตรียมที่ตักมา <laughs> กินในหม้อ
อ่ะกินในหม้อ
แล้วใช้วิธีตักน้ำซุปเอา
อ่าใช่โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยดีว่ะ
นี่เหมือนกับกินหม้อร่วมสาบานกันเลย
อีกแล้วใช่ไหมอีกสักทีไหม
อ่ะอีกสักทีหนึ่งอ่ะของใครของมัน
จะได้กินกันแบบสะใจไปเลย
อ่ะของกูอีกสักทีหนึ่งอ่ะกูจิตละอ่าโอ้โหดูเส้นดิ
อ่า โอ้ดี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 
โอ้โห
เออน้ำมาน้ำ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 
โอ้โหน้ำซุปนี่แบบไข่เป็นไข่เลยนะเว้ย
อือหือ มันย่องไง
มันย่องอ่ะไปไปไปอ่ะ อ่ะผมขอขอตักก่อนละกันอ่ะจะได้เสร็จเป็นคนๆไปเดี๋ยวจะมาชูดูรสชาติว่ารสชาติจะเหมือนที่ญี่ปุ่นไหมเพราะว่าของผมเนี่ยเคยไปกินมาละที่โตเกียว
อืม
เอาช้อนมา
ขอน้ำซุปก่อนลองน้ำซุปก่อน
ขอขอดมก่อนนะว่ากลิ่นยังไงบ้าง
โอ้โหกลิ่นดีอ่ะ
กินเหมือนกินเหมือนกินเหมือนเหมือนมากเหมือนเหมือนเลยอันนี้บอกว่าเหมือนเลยอันนี้เหมือนเลย
อธิบายไปอธิบายไปกูไปก่อนละ
คือเอาแค่กินก่อนยังไม่ชิมนะคือกลิ่นอ่ะเหมือนเข้าร้านราเมงข้อสอบเลย
อืม
คือเขาแบบอารมณ์แบบตอนเนี้ย
ที่ญี่ปุ่นหรือที่ไทย
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ใช่คิดถึงมากเลยอ่ะอยากไปญี่ปุ่น
อือหือ
เดี๋ยวขอชิมนะครับขออนุญาตชิมน้ำหน่อย
ดีอ่ะบอกเนี่ยเทปแบบเนี้ยทำไมไม่ทำบ่อยๆวะ
เฮ้ย
อร่อยปะล่ะ
แม่งเหมือนเลยอ่ะ
แม่งดีอ่ะ
เฮ้ยเหมือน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 อันนี้เหมือนจริงเหมือนจริง
ไปต้มไข่มาครับมีหมูสไลด์ <laughs> เป็นลวกๆมาโปะๆหน่อยเนี่ย
เอาไหมเดี๋ยวทำให้ใส่พวกหมู
เออหมูอ่ะ ไอหมูที่เป็นแบบเขาเรียกหมูเลยนะหมูชาชูอ่ะนะวางไว้หน่อยนะแล้วมีแบบหอมหอมหอมญี่ปุ่นอ่ะ
หมูชาชู เออ
โรยๆนะโอ้โหดี
โอ้แล้วไข่นะเอาไข่ออนเซ็นอะที่แบบ
เหมือนอ่ะ
หืมได้เลยอะ
เส้นมาเส้นเส้นเส้น
ไปเดี๋ยวทำอีกชุดหนึ่งอันนี้แบบไม่ต้องนะไม่ต้องเปิดกล้องเดี๋ยวทำแบบใส่หมูอ่ะแบบรู้ซอยรู้ไม่ต้องโชว์
อืม ทำเอง ไม่โชว์
<laughs> ไม่โชว์ เฮ้ย เดี๋ยวลองชิมชิมเส้นน้ำผ่านกินผ่านเหลือเส้นละว่ารสเส้นจะนิ่มเหมือนกับตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเปล่า
อืม
เหมือนอยู่ที่ร้านราเมงข้อสอบ คือแรกความรู้สึกกัดน้ำโดนลิ้น หลับตาเนี่ยเหมือนอยู่ร้านราเมงข้อสอบเลย
ขนาดนั้นเลย คือเราไม่เคยไปที่ร้านราเมงข้อสอบที่ญี่ปุ่นเลยร้านราเมงข้อสอบที่เมืองไทยกูก็ไม่เคยกิน
อืม
เคยเห็นพวกน้องๆนักศึกษารีวิวกันให้ดู
อืม
แต่บอกได้คำเดียวว่าอร่อย
คือต้องบอกก่อนอย่างผมเคยไปมานะผมก็จะเล่าสั้นๆแล้วกันนะให้ฟังว่าไปก็รู้ว่าโบไปญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ไปโคตรบ่อยเลย
โอ้ยปีหนึ่งประมาณสี่ห้าครั้ง
มันจะไปทำบ้าอะไรเยอะแยะ
ไปแบบแบบเหมือนเดือนเว้นเดือนอะไปบอกไปทำอะไรเดือนเดือนเว้นเดือนเลยดีกว่าแล้วพอเราไม่ได้ไปมาปีเนี้ยพอกินแล้วคิดถึงเหมือนแบบบ้านหลังที่สองเราแบบอยากไปบ้านหลังที่สองมากอะตอนนี้
อืม อืม อารมณ์เหมือนเป็นคนบ้านนอกได้กลับบ้านและได้กินรสชาติฝีมือแม่ ขนาดนั้นเชียว
เฮ้ยจริงๆจริงๆไม่ได้พูดมันมันมันอารมณ์ถ้าคนแบบคิดถึงนะเฮ้ยไม่ได้พูดเล่นนี่กูจะไหลจริงๆนะเนี่ยไม่พูดเล่นแบบ
อืม
มันซาบซึ้งอ่ะมันเคยดูกับหนังการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมที่บอกกินแล้วโอ้โหน้ำตาจะไหลซาบซึ้งว่าโอ้โหรสนี้ไม่เคยได้ชิมมาก่อนเฮ้ยมันเป็นจริงๆนะแบบนี่ความรู้สึก
อ๋อ รสชาติที่คิดถึง
รสชาติที่แบบเฮ้ยกูไปแล้วได้กินตลอดอะไรเงี้ยอยากไปมากญี่ปุ่นตอนนี้ไม่ใช่ไม่รักไม่รักประเทศไทยแต่แต่แบบ มันเหมือนเราคิดถึงแฟนคิดถึงคนที่เรารักอ่ะแล้วเราไม่ได้เจอกันนานๆอ่ะ
ขนาดนั้นเลยวะกูเริ่มฟังกูเริ่มรู้สึกว่ามึงจะเริ่มเบอร์แล้วบอก
เฮ้ยไม่เวอร์ไม่เวอร์จริงๆความรู้สึกขอกินต่อแล้วกันนะอร่อย
ไม่รู้รู้ว่ากูกินหมดแล้วเนี่ย
ไป
หืม
ไหนไม่ใส่พริกเลย
เออว่ะพลาดว่ะ
เอาตักอีกเช้าชุดหนึ่ง
เฮ้ยมีอีกมีอีก
เดี๋ยวให้ไปลองกินแบบพริกลองชิมดูจะอีกรสชาติหนึ่งเพราะว่าพริกร้านนี้จะเป็นพริกบดเองเป็นแบบสูตรบดของเขาเอง
จริงเหรอ จริงเหรอนี่ข้อมูลชัวร์ป่ะเนี่ย
อันนี้ข้อมูลชัวร์เป็นเป็นบทของเขาเองอันนี้คือแบบเป็นสูตรเขาอ่ะลองฉีกดูซิว่าเป็นยังไง
อืม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถใส่ในหม้อทีเดียวตั้งแต่ตอนแรกได้เพราะว่าเดี๋ยวโบ้มันกินไม่ได้
อ่ะ ถูกต้อง
และอันนี้มันถ้วยเล็กเนี่ยถ้วยมันเหลือแค่นี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเทหมดซองก็ไม่ได้เพราะปริมาณไม่เท่ากัน
อ่า ใช่
อัตราส่วนมันไม่เหมาะสม
อืม
ประมาณนี้ก็พอมั้ง
ได้หมดอืมนี่ขนาด
คลุกๆก่อน
อร่อยจนลืมพริกอืม
เดี๋ยวลองดูว่าถ้ามีพริกน่าจะเป็นยังไง
อ่ะให้ลองดูให้ลองดูให้ไปลองดู
ลองดูก่อน โบอย่าใส่เลย
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ด
เผ็ดจริงป่ะ
เผ็ดจริงแต่ว่าไม่เผ็ดมากนะเพราะกูใส่ไปนิดเดียวแต่ว่าตอนนี้เริ่มเทซ้ำลงไปอีกแต่มีความรู้สึกว่า เองน่าจะกินไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้านิดนึงน่าจะได้หรอมั้งนิดๆหน่อยๆลองใส่ดูก็ได้
อืมชิมกับน้ำซุป
เดี๋ยวทะลึ่งเทหมดซองนะเมื่อกี้เทไปแค่ครึ่ง
เอาแค่ใส่กับน้ำซุปพอ
อืม
เออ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 โอเคนี่แค่นี้พอละ
เนี่ยครึ่งซองอะแซ่บเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไงคิดถึงไหมตอนที่เราใส่พริกเทลงไป
อืม ร้อนปะล่ะ
อืมร้อนร้อน
เผ็ดร้อนอ่ะ
อืม อร่อยอร่อย รสชาติก็อีกอันหนึ่งจัดแบบมันร้อนแรง
อืม
พริกร้อนๆนะอร่อยดี
มันไม่เหมือนพริกเมืองไทยนะแต่พริกก็โอเคนะ
เฮ้ยโอเคโอเคผ่านอยู่
อืมแต่ถ้าเป็นคนไม่กินเผ็ดอ่ะอย่าใส่เยอะ
อืม
มันไม่ใช่ผงปรุงรส
มันเป็นพริก
เป็นพริกเลย
แต่รสชาติก็อีกแบบหนึ่ง
อืมก็ได้อยู่ถ้าเป็นคนไทยน่าจะชอบ ใส่แซ่บอ่ะใส่แซ่บ
ใส่แซ่บนิดนึง
ใส่แซ่บนี่จะโอเคอยู่
ทำไมเราไม่ทำเทปอย่างนี้บ่อยๆเฮ้ยอย่างนี้ดิกูเข้าใจละทำไมคนทำรีวิวที่เคยกินของกินอ่ะทำไมเขามีความสุขรู้ละ
ก็บอกไม่ค่อยว่าง อืม
หลายๆช่องอะที่เขาแบบไปชิมร้านนี้ร้านนี้
คือก็มีความสุขหมดแหละเพียงแต่ว่าของเราอ่ะเริ่มจาก เอ็ม อาร์ อี ก่อนไงมันเลยไม่ค่อยมีความสุขเนี่ยหลังๆกูก็เลยพยายามเนี่ยใช่ไหม
อืม
เหมือนคราวที่แล้วอ่ะก๋วยเตี๋ยวเกาหลีใช่ไหม
อ่า
อืม กินสบายๆบ้างอย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยโบ้
อ่ะขอสรุปแล้วกัน ไบร์ทเป็นยังไงบ้างจากไบร์ทไม่เคยกินอะไรเลยเกี่ยวกับราเมนญี่ปุ่น
คือ ไม่เคยกินราเมงที่ญี่ปุ่นแต่ราเมงของญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเคยกิน
อ่า อืม
ถามว่าโอเคไหมกับที่เราต้มกันตรงเนี้ยโอเคสู้ได้
อืม
สู้กับตามร้านที่กินได้นะแต่ถ้าเป็นร้านที่แบบ top top จริงๆอ่ะอันนี้เราก็ไม่เคยกินแต่ร้านทั่วๆไปที่เป็นราเมงอ่ะที่เราคุ้นเคยกันนะไม่ต้องบอกแบรนด์แล้วกัน
อืม เออ
อันเนี้ยสู้ได้ อร่อยอยู่แต่ถ้าให้ดีเนี่ยนะไอหมูอ่ะหมูชาชูอ่ะ
อืม อ่า
หาไม่ได้เอาหมูสไลด์ธรรมดาเนี่ยแหละใส่เข้าไปทดแทนกันได้
ใช่ได้อยู่
อืมได้เลยรสชาติน้ำซุปอะโอเคเลยส่วนไอ้ผงปรุงรสที่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นผงอ่ะก็คือพริกป่นแต่พริกป่นของเขาก็ไม่ได้เผ็ดอะไรรุนแรงมากไอ้บัวก็กินได้ใช่ไหม
อืมอืม อ่าได้อยู่
อืม
แต่ต้องใส่น้อยนะ
อย่าใส่เยอะ
ไม่ใช่แบบอืมห้าวเป้งฉีกทั้งซองใส่ไม่ได้
อืมใช่เพราะมันจะไม่เผ็ดเหมือนพริกป่นเมืองไทยที่บอกไปเมื่อกี้
อืม แต่ของผมก็คิดถึงก็กินดีกว่าถ้าคุณไปญี่ปุ่นหรือคุณกินราเมงอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นคุณชอบ
อืม
คิดถึงก็ซื้อมากินเพราะนี่รสรสแท้อันนี้บอกว่ารสแท้ไม่ไม่มีเทียมไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่าก็คือเหมือนกินได้ปกติเอาไง
อืม อ่า อืม ไม่ in Japan ด้วยกล่องเนี้ย
พูดง่ายว่าถ้าคุณคิดถึงญี่ปุ่นซื้อมากินเลยจบ
อืมก็ตามนั้นแหละสำหรับคนที่อยากจะไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นอย่างอย่างผมก็ไม่เคยไปที่ญี่ปุ่นไม่เคยกิน
เออ
original ที่นู่น
อืม
ถ้าคนที่เคยกินอย่างไอโบ้แล้วไอโบ้เป็นคนที่ไปญี่ปุ่นบ่อยมันบอกว่าเหมือน มันก็ต้องเหมือนแหละวะ <laughs> อ่ะประมาณนั้นแหละ
อ่าประมาณนี้ก็ถ้าใครหาซื้ออยากกินอยากลองอยากอะไรอ่าไปลองหาดูนะที่ดองกิอันนี้อยู่ที่ดองกินะครับลองไปหาดูแล้วซื้อ
อืม กล่องละห้าร้อยกว่าบาท
ไม่ยุ่งยากมาก
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากแค่ต้มน้ำใส่แล้วก็ใส่ซองใส่ปุ๊บคนคนคนเหมือนเลยนะ
อืม อืมถ้าคุณต้มหมี่กึ่งได้คุณก็ต้มไอ้นี่ได้เหมือนกัน
โอเคตามนั้น
ประมาณนั้นแหละ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะพวกคุณช่วยกด subscribe ช่องไปหน่อยนะครับ
เออ
ขอเหอะกูไหว้ละ ให้หน่อยนะให้กำลังใจ
สองสองสองหมื่นแปดร้อยแล้วเว้ย
ให้ให้กำลังใจมันหน่อยพวกเราทำทุกอย่างด้วยใจเออแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์ก็อยากให้กำลังใจก็ช่วยกันกด
อืม
subscribe ให้ไปเขาแบบเหมือนกับมีคนเอ้ยคนติดตามขึ้นเรื่อยๆก็จะได้มีกำลังใจแบบมาแบบถ่ายที่บ้านเยอะๆเนาะ
นะ อืมนะยังไม่อยากกดตอนนี้เก็บไว้กดตอนหน้าก็ได้แต่ยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก็ยังดี
เออกดกดไปนะช่วยช่วยกันหน่อย
<laughs> นะ มีปุ่มอะไรขึ้นมากดกดกดไปเถอะ
นะก็ช่วยช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปจะได้เฮ้ยมีกำลังใจทำอย่างอื่นอย่างอื่นมานะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่าเฮ้ยอยากให้ทำอะไรอยากกินอะไรแปลกๆก็ลองบอก
นะ อืม นะ มีเมนูไหนสำเร็จรูปแบบนี้ และคิดว่าอร่อยเราแล้วเราไม่ไม่เคยพูดถึงเลยก็ลองแนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์นะฮะ
อืม นะลองเขียนกันมาดูนะก็พี่โบก็อ่านอยู่เดี๋ยวว่างๆก็ไปคอมเมนต์นะตามนั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ฝากติดตามช่องไปสุดท้ายแล้วโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
อืม อืมนะ โอเค เอาล่ะสวัสดีครับ กินต่อแล้วกินต่อพอแล้วกินก่อน
ดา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  ดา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 
กินเถอะโบ
อย่าพึ่งสิกูกินบ้างเฮียมึง
ก็มัวแต่เต้น
ไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้วกูกินก่อนแล้ว